เหล่าซุปตาร์ที่หลายคนอาจจะเห็นดาราถ่ายภาพคู่ห้องต่างๆในบ้าน ลงอินสตาแกรมมีมุมสวยทำให้แฟนๆอยากให้มีรายการไปขอเปิดบ้านดารานั้น แต่ซุปตาร์บางคนก็ไม่เปิดไลฟ์สไตล์ ก็อย่างที่เข้าใจว่ารักใครชอบใครก็ต้องอยากเห็นบ้านเหล่าซุปตาร์คนนั้นแหละ 1. บ้านหนุ่มแอนดริวเก็กสัน เป็นพระเอกซุปตาร์ที่หล่อค้างฟ้ามายาวนานสำหรับแอนดริวเก็กสัน ด้วยความที่เป็นหนุ่มมาดติด มีแบบแผนมีกรอบ และดูเข้าถึงยากทำให้แฟนๆอยากให้แอนดริวพาไปเยี่ยมบ้าน ในมุมโปรดแอนดริวสักครั้ง ใน IG มีเจ้าเหมียวที่เลี้ยงไว้อยู่ และมักจะอัพภาพลง IG ให้เห็น 2. บ้านกบสุวนันท์เป็นนางเอกเบอร์ต้นที่มีคนสนใจมากที่สุดคนหนึ่งสำหรับกบสุวนันท์ปุณกัน ที่ไม่ว่าจะผ่านมานานกี่ปี เราก็ยังไม่เคยเห็นรายการไหน ที่นางเอกตลอดกาลคนนี้จะยอมเปิดบ้านให้ชมสักครั้ง เรียกว่าตั้งแต่สมัยที่เปิดช่อง7กี่ทีกี่ทีก็เห็นกบสุวนันท์ทางหน้าจอตลอด แต่ยังไม่เคยเห็นรายการไหนพาไปชมบ้านของเธอคนนี้เลย 3. บ้านอั้มพัชราภาสำหรับบ้านซุปตาสุดฮอตอั้มพัชราภาชัยเชื้อ แฟนคลับได้แต่ตามส่องในอินสตาแกรมและสดต่างๆ นานา บ้านสวยหรูสมฐานะซุปตา แต่อยากให้รายการพาไปชมบ้านสวย กับสวนสไตล์อังกฤษของแม่อ้ำบ้าง ลำดับที่ 4 ซันนี่สุวรรณเมธานนท์เป็นอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มมาดติดที่แฟนๆ อยากให้เปิดบ้านโชว์มากๆ โดยความที่เป็นผู้ชายที่มีบุคลิกเฉพาะตัว มีฝีมือการแสดงก็แตกต่าง รวมถึงเรื่องราวความรักที่ครองโสดมายาวนาน และไม่เคยพูดว่ามีแฟน ทำให้ซันนี่เป็นซุปตาร์ที่หลายคนอยากเห็นไลฟ์สไตล์และอยากเห็นมุมโปรดในบ้านบ้างอะไรบ้าง ลำดับที่ 5 เจนนี่อลภาสณป้อมเพชร เป็นอีกหนึ่งซุปตาร์สุดฮอตที่ยังไม่ยอมใจอ่อนเปิดบ้านให้รายการไหนได้เข้าไปถ่ายง่ายๆ แต่แฟนคลับนั้นอยากจะเห็นใจจะขาด เพราะในไอจีสาวเจนนี่มักจะอัพภาพมุมสวยในบ้านอยู่บ่อยๆ เป็นบ้านหินอ่อนทั้งหลัง หรูราคาแพงเหมือนเจ้าของบ้าน ลำดับที่ 6 บ้านหมากปริญ เป็นหนุ่มฮอตมากในเวลานี้สำหรับหมากปริญสุภารัตน์ถ้าเราพูดถึงพระเอกที่หลายคนชอบในไลฟ์สไตล์ชิลๆ วันว่างจากการทำงานเล่นกับน้องหมา นอนแคมป์ ท่องป่า ขึ้นเขา อยู่กับธรรมชาติ รักน้ำตก ที่เรามักได้เห็นผ่านไอจีของเขาตลอด แต่ยังไม่เคยเห็นรายการไหน ตามไปขอเปิดบ้านของหนุ่มหมากสักที เชื่อว่าแฟนคลับอยากเห็นทุกซอกทุกมุม รวมถึงห้องนอนของผู้ชายคนนี้มากอยู่เหมือนกันค่ะ